อยากมีเวทมนต์คาถาจะเสกพี่มาให้เป็น my boo.
โอมนะโมนะโมรับโยรับโย วันนี้เจ๊พาทุกคนมางานบวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่ของ True ID แทนแมนทำแทนได้ เรื่องนี้นำแสดงโดยหนุ่มเตตะวันสุดหล่อของเจ๊เอง ไหนๆก็ไหนๆ หนุ่มเตพาเจ๊ไปรับความมงคลสักหน่อยไหว้เสร็จแล้วก็ต้องปักธูปตรงไหนดีคะ
เขาปักตรงดาวเรืองรุ่งเรืองแน่
เตคะ เขาให้ปักธูปที่ของไหว้ไม่ใช่มือตัวเอง ไปไปรีบไปโปรยดอกไม้กันต่อ ว่าแต่มันต้องทำยังไงนะคะ
ก็โปรยใส่พราหมณ์ไปเลย <laughs> เพื่อความเป็นสิริมงคล
อยากได้ความมงคลสูงสุด ก็โปรยดอกไม้ใส่พราหมณ์ไปเลยสิคะ โอ้ย น้องเต มันไม่ใช่แล้วค่ะ อะไรกันคะเนี่ย
ขอโทษนะครับ ผมไม่ตั้งใจจริงๆ โชคดีที่เราไม่ได้หยิบเหรียญมาด้วย ถ้าในมือมีเหรียญจะ ขอโทษนะครับพี่พราหมณ์
ไม่อยากจะนึกสภาพ ถ้าน้องเตเอาเหรียญมาด้วย เจว่ามันจะไม่ใช่เสริมสิริมงคลแล้ว น่าจะเพิ่มเคราะห์ให้ตัวเองมากกว่า
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ